พุทธองค์แสดงความเวียนเกิดแห่งภพใหม่แก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดอยู่ ย่อมดำริถึงสิ่งใดอยู่ และย่อมมีใจฝังลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะและเจริญงอกงามแล้ว การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมมี ขยายความโดยอรรถโดยธรรมว่า ตาเห็นรูปเกิดวิญญาณทางตา หูได้ยินเสียงเกิดวิญญาณทางหู จมูกได้กลิ่นเกิดวิญญาณทางจมูก ลิ้นลิ้มรสเกิดวิญญาณทางลิ้น กายสัมผัสทางกาย เกิดวิญญาณทางกาย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย ทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายแล่นไปสู่ใจ ใจกระทบซึ่งธรรมทั้งหลาย เกิดวิญญาณทางใจ วิญญาณหกหมู่ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเหล่านี้ เป็นวิญญาณประกอบอยู่ด้วยอารมณ์อันวิจิตร ยังไม่เป็นวิญญาณดวงที่เป็นปัจจัยให้นามรูปหยั่งลง วิญญาณดวงที่จะ เป็นปัจจัยให้นามรูปหยั่งลง คือวิญญาณที่เกิดจาก ความฝังใจลงไปในธรรมใดธรรมหนึ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลายอันมีรูปเป็นต้นเหล่านั้น ที่ท่านกล่าวว่าธรรมารมณ์ กล่าวคือ อารมณ์ซึ่งธรรมทั้งหลาย เมื่ออารมณ์พอใจ อารมณ์ไม่พอใจมีอยู่ในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น วิญญาณจึงเกิดขึ้นเฉพาะวิญญาณจึงตั้งขึ้นเฉพาะ เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะและเจริญงอกงามแล้ว <coughs> จึงเป็นปัจจัยให้นามรูปหยั่งลง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะคือความแก่และความตาย ความเศร้าโศกร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจความเหี่ยวแห้งใจจึงเกิดขึ้นพร้อม ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ถ้าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใด ย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใด แต่เขายังมีใจปักลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะและเจริญงอกงามแล้ว ความเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ย่อมมี เมื่อความเกิดขึ้น แห่งภพใหม่ต่อไปมี ชาติชรามรณะคือความแก่และความตาย ความเศร้าโศกความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจความเหี่ยวแห้งใจจึงเกิดขึ้นพร้อม ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ถ้าว่าบุคคล ไม่คิดถึงสิ่งใด ด้วย ไม่ดำริถึงสิ่งใดด้วย และไม่มีใจ ปักลงไปในสิ่งใดด้วย สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณได้เลย เมื่ออารมณ์ไม่มี การตั้งขึ้นเฉพาะวิญญาณ ย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณไม่ตั้งขึ้นเฉพาะไม่เจริญงอกงามแล้ว การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มี ฉะนั้นเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ความเศร้าโศก ร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความเหี่ยวแห้งใจ จึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อ้างอิง ไตรปิฎกบาลีสยามรัฐ มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์มัชฌิมนิกาย เล่มที่ 13 หน้าที่ 355 ข้อที่ 371 ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้